นี่มืดแล้วครับ เอาละครับ
จะเข้าใกล้เข้ามาได้กำซากเลยอ่ะ
อ่าควงสากเนี่ยแสดงว่าเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของการแข่งขันการ ส้มตำลีลานะครับ
คนเนี้ย
ครับ
ผมไม่จิ้มส้มตำได้ไหม
มีปลาทอดเห็นแล้ว
กลับแล้ว
เราหมายตาไว้แล้ว นี่ครับเป็นความร่วมมือของแม่บ้านเรานะครับขอขอบคุณทางพี่ชัยนะฮะและก็ทางแม่พรตัวยนะครับและก็ทางคณะกรรมการสตรีอำเภอ wianghaeng ทุกคนนะครับที่ ช่วยกันประสานงาน เพื่อการแข่งขันวันนี้สำเร็จนะครับ อันนี้ทีม
บ้าน wianghaeng
บ้าน wianghaeng เสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โหนี่เอาใจกรรมการถึงขนาดยกยกไปให้ชิมเลยนะครับ
เชิญเลยครับป่าไผ่เชิญเลย
อ่าเริ่มจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ
ขอพร้อมเจ้า
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
กองลงพร้อมรอ
เฮ้ยปลาเอาปลาซ่อนก่อนเอาปลาซ่อนก่อน
รู้สึกว่ากองลงยังขอพร้อมเจ้า
กองลงไปไหนกองลงอ่ากองลงมาแล้ว
ป่านี่เอาใส่ถุง
เริ่มสนุกสนานแล้วครับ
กองลง
สำหรับท่านที่มา ท่านที่มาเที่ยวนะครับมาจับจ่ายซื้อขายนะครับ จะถ่ายดูว่ามีเครื่องอย่างของมีน้ำดอยดอยคำดอยดำมีไก่มีข้าวนึ่ง มีใบเตยด้วยนี่ไผ่ไผ่เป็นคนครับใบเตยเนี่ย
อันนี้แปลงมันงามเจ้า
เป็นคนเดียวกันจริงเหรอบอกไม่น่าเชื่อ
เออ
ฮะ
ปลูกมาก็เป็นอย่างนี้แล้ว เป็นพันธุ์ใหม่ใบเตย
ไปเลยกองลมเจ้า
อ๋อพันใบเตย
พันพันใหม่พันใหม่
อ่า พร้อมยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะ
เดี๋ยวใครเป็นคนตำ
แต่คนตำสองคนอ๋ออันนี้ซ้ายจากซ้ายอะไร อ๋อเต้นขวาเต้นซ้ายอ๋อเอา
ตะกี้ตะกี้เห็นอยู่รถเห็นแวบๆว่า
หัวหัวเวทีลงหน่อย ต่อไปเตรียมไว้เลยนะครับต่อไปนะครับ อ้าวพร้อมหนึ่งสองสามเอาเราเต้นเลย
อันนี้เป็นลีลาของการตำส้มตำบ้านป่าไผ่ ก็มีลีลาทั้งคนตำนะครับคนตำคนเต้น นี่แหละครับหลักการพัฒนาชุมชนการมีส่วนร่วมของทุก ระดับทุกฝ่าย มีตั้งแต่เด็กเล็กๆไปถึงแม่บ้าน
อ่า จริงๆมีครับละอ่อนสนุกสนานครับตอนนี้นะ
สตรี
เอ้า เออ เอาเสียเปรียบเขาให้ เอาละครับกำลังควงสากแล้วครับไม่ใช่แล้วเถอะนะควงสากให้นะกำลังปาดมะนาวอยู่ อ้าวเอาใส่แล้วนะครับ อ่ะเราเอาเต้นเลย แม่บ้านนะครับแม่บ้านที่แข่งแล้วนะครับต่ำเพื่อสู้กับตัวเนอร์สู้บ้านอื่นตัวเนอร์
ขอประกาศนะครับฝาก ไอ้ถึง นางแบบ ทุกท่านทุกคนครับตอนนี้ให้มารวมตัวกันได้แล้วเนอะ ตะกี้อยู่จัดนัก
นางแบบชุดเก้าเผ่านะครับการเพิ่มการแสดงชุด
เอา
ไฮไลท์ของเรานะครับก็ ให้มารวมตัวกันที่หน้าเวทีนะครับ
ตะกี้เขาบอกว่าจะเดินตีสามเลยปิ๊กบ้านไปก่อนแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจเขาจะเดินละ
หลังจากหลังจากบ้านประไพนี้
มาไปเส้น
ก็เป็น
เดิน
เดินเลยเพราะว่าเขารอรวมคะแนนมาไหวเขาแสดงก่อนเลย
ครับ แสดงก่อนเดินเดินก่อนนะครับเตรียมตัวเลยนะครับเนอะ
นะครับ เออ แบ็คแมวมาได้แล้ว เออเออ เออเออ อาทิตย์หน้านะครับอย่าลืมนะครับเขาจะมี
อ่ะเจอของไม่ละเอาไปเลย
บ่ฮื้อไม่เขาจะหลู่ท่านเด้อ
อันนี้เป็นผู้รู้จริงนะครับในเรื่องเก้าเผ่า
เจ้า ก็ขอกราบสวัสดีนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะเจ้าที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะเจ้ารวมไปถึงแม่บ้านกู้หมู่บ้านตัวนะเจ้าอ่าตอนนี้ไปนะเจ้าก็จะเป็น เดินแบบชุดเก้าเผ่านะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของแม่บ้านในอำเภอ wianghaeng ของเฮานะเจ้า ที่ไปที่มานะเจ้าของชุดเก้าเผ่านะเจ้าก็จินตนาการมาจากในอำเภอ wianghaeng ของเฮามีเก้าเผ่าด้วยกันนะเจ้าแล้วก็จู่ๆก็เกิดขึ้นมาคนเดียวนะเจ้าอันนี้บางครั้งอาจจะมาตรงกับสเต็ปของเปิ้ลแต่แต่ขอบอกก่อนนะเจ้าว่ามันเป็นชุดที่จินตนาการขึ้นเองนะเจ้า ก็เชิญทุกท่านนะเจ้าเชิญพบกับนะเจ้า พี่ๆน้องๆแม่ๆของเราทั้งหลายนะเจ้าที่เปิ้ลวันนี้นางแบบกิตติมศักดิ์นะเจ้าที่เปิ้ลให้โอกาสให้เกียรติมาร่วมกับเราวันนี้นะเจ้าเชิญเจ้า
อ่ะตบมือหน่อยอ่ะโห
ท่านที่หนึ่งนะเจ้าก็คือ แม่คินนะเจ้าร้านอาหารป้าคินนะเจ้าวันนี้เปิ้ลให้เกียรติมาร่วมงานกับเฮาตุยนะเจ้า
อดีตนางงาม
ครับ
ท่านที่สองนะเจ้าอันนี้
สัดส่วนสัดส่วน
พี่มั่นนะเจ้าแม่บ้านบ้านเปียงหลวงนะเจ้าอันนี้เปิ้ลก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับเฮาวันนี้นะเจ้า
ครับ ส่วนสัตว์
ท่านที่สามนะเจ้า
สี่สิบ สี่สิบ และสี่สิบ
พี่คำใสนะเจ้า
อ่า
กองลมหมู่ซิปนะเจ้า
อ๋อ
อันนี้พี่แม่กำนันของเฮานะเจ้าแม่นงนุชปานันนะเจ้าเปิ้ลให้เกียรติมาร่วมงานของเฮาวันนี้นะเจ้า
อันนี้มีติดใส่หัวตัว มีมงกุฎด้วย
โอ้เป็นระดับ วี ไอ พี ทั้งนั้นนะครับของอำเภอ
ต่อไปนะเจ้าอันนี้จากแม่บ้านจากบ้านฝั่งควายนะเจ้า กำเดียวนะเจ้าเจ้าจะอธิบายเนาะนะเจ้าว่าเก้าเผ่านี้สีไหนนะเจ้าคือเป็นเผ่าอันใดนะเจ้า
และนี่ไผ่ครับ
อันนี้ก็จากแม่หลวงบ้านฝั่งควายเหมือนกันเจ้า
อ่า
ตอนนี้นางแบบของเราบอกแล้วนะเจ้าว่านางแบบกิตติมศักดิ์นะเจ้า
ผบทบของทุกเหล่าทัพในอำเภอเลย
อันนี้ก็ฝั่งควายเหมือนกันเจ้าวันนี้พี่น้องฝั่งควายเพิ่นมาห่วมนะเจ้าห่วม เดินแบบกับเฮานะเจ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือนะเจ้าถือว่าเป็นการ ร่วมม่วนกันนะเจ้าบ่ได้คิดว่าเดินแบบอย่างเดินจะอ้านจะอี้นี่แบบใจนะเจ้าเพราะว่าเฮาก็คนบ้านเฮาเหมือนกันนะเจ้าเต้าที่หูกันนะเจ้าเนาะ
โอ้โห เพลงเริ่มเข้าบรรยากาศครับย้อนยุค
อ้าวมาละ ดนตรีของแท้มาละ
พอรู้ไม่พอเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นเพลงนี้เลยอ่ะ
อันนี้แม่โคใหญ่เฮาเจ้า
ท่านประธาน
นางแบบคนล่าสุด ท่านประธานนะเจ้า
ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ wianghaeng ครับ เชิญด้านหน้า อ้าวเบาเสียงเพลงครับเราจะแนะนำชุดกันแล้วครับ
เจ้าต่อไปนะเจ้าข้าเจ้าขออนุญาตนะเจ้า แนะนำนะเจ้าชุดเก้าเผ่าเนาะ จะได้ถึงห้องเก้าเผ่าอีนะเจ้า มันบางอย่างบางส่วนก็เน้นมาจากสีนะเจ้าหรือบางอย่างก็เน้นมาจาก แบบของประลองแล้วสีอันนี้สีของอันนี้ของกะเหรี่ยงเจ้าอันนี้กะเหรี่ยงเนาะ ไปกี่เผ่าละสี สีดำนะเจ้าสีดำนี่เป็นสีของ
จำจำเผ่าด้วยเนอะเดี๋ยวถาม
สีดำนี่เป็นสีของปะโอนะเจ้าสีเขียวนี่ลีซูนะเจ้าเนาะสีแดงมาป้าสีดำนี่เป็นมูเซอร์พอดีเจ้า อ่าแล้วเป็นดอกที่นี่นะเจ้าเป็นเทพนี่เป็นจีนนะเจ้าเป็นเผ่าจีนนะเจ้าเนาะดอกน้อยๆนี่ที่ตำฮีนี่จะเป็นไทยใหญ่นะเจ้า แล้วเจ้าคิดว่าครบเก้าเผ่าแล้วนะเจ้า
อ่า
ท่านไหนสงสัยก็เจ้า หรือว่าสนใจจะติดต่อสั่งก็ได้นะเจ้าที่ร้านของข้าเจ้านี่เองเจ้า
นะครับ นะฮะเวลาใส่เป็นทีมเนี่ยสวยงามมากนะครับ เดินเดินไปกรุงเทพนี่คนมาถ่ายรูปเลยนะครับนะฮะของ wianghaeng นะครับจริงๆนะเรื่องจริงนะครับ
แม่นแม่นแต่เจ้าแม่นแต่ บัดเจ้าลองใส่ด้วยเจ้า
อ่าไปเจอลงใส่นะครับชุดปันแปด
อันนี้ อันนี้ส่งไปคัดสรรที่อุตสาหกรรมแล้วนะเจ้าได้สามดาวนะเจ้าเนาะ
อ่านี่ครับ
เฮานะเจ้าใน
มีของไม่มีมาตรฐานนะครับมีมาตรฐานมีที่ไปที่มามีตำนานตัวมีเรื่องราวมี story มีมีความเป็น
ของโอท็อปนะเจ้า เจ้ามีตำนานโดย
wianghaeng นะครับ
เจ้า
อันนี้คือเขาไม่ได้ใส่ไปเลยนะครับตรงนี้นะฮะ
ก่อนในอยู่ช่วงที่ว่าบ้านเมืองนะเจ้าที่กำลัง ต้องการความสมัครสมานสามัคคีนะเจ้าเนาะเราก็เลยจินตนาการชุดนี้ขึ้นมานะเจ้าว่าทั้งที่อำเภอ wianghaeng เนี่ยมีอยู่ด้วยกันเก้าเผ่านะเจ้าและอยู่ด้วยกันอย่างสวยงามตัวนี้นะเจ้าแล้วชุดนี้ก็เลยถือโอกาสเอาไปนำเสนอได้นะเจ้าตอนนี้เป็นชุดประจำอำเภอ wianghaeng ไปแล้วนะเจ้า
ครับ ความสงบร่มเย็นนะฮะเก้าเผ่าถึงแม้เขาจะมีถึงเก้าเผ่านะครับแต่เขาก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสบายนะฮะ
แม่น
เมื่ออยู่กันสบายแล้วเขาขอ music เดินอีกรอบหนึ่ง นะฮะ music เดินอีกรอบหนึ่งครับ music นะครับ ก็เป็นสาวน้อยถ้าอย่างงามหมดเลยนะ นี่ครับเขาดูดูยากอะดูยากอะครับ
ได้เจอครั้งหนึ่ง
นี่แถวสองแถวสองชุดนะสองคนก็ยังไม่ได้เดิน
อ่าตอนนี้นะเจ้า
เดินวนมาเรื่อยๆครับเดินวนมาเรื่อยๆครับ
อันรบกวนท่านนายอำเภอน้อยหนึ่งเจ้าขึ้นมาบนเวทีกันค่ะ จะพอดีจะมอบของที่ระลึกให้กับแม่บ้านเปิ้นนะเจ้า
แต่พอเดินมาเลย เดินหลายๆรอบเพราะว่าเขาก็อยากเห็นนะฮะหลายชัดๆนะครับ
งามตาดังเทพธิดา
นะอย่างแม่นุชนะครับแม่นุชก็มีมีอ่าโบ บนห้องโบเป็นห้องอย่างไงติดติดหัวตัวเองนะฮะก็ดูเด่นไปนะครับ นะ หรือว่าปล่อยผมก็สวยนะครับปล่อยผมก็สวยเข้านะฮะเข้ากับรูปร่างนะครับ เสื้อที่จะเป็นทรงรัดรูปนะครับรัดรูป มีครบทุกเผ่าเลยนะครับ
เห็นดี
อ่าผมย้อนเพิ่มกำก็ได้นะครับว่ามีพื้นเมืองมีลื้อ
ได้ชม
มีไทยใหญ่ มีปะโอปะหล่อง
โสภา
มีกะเหรี่ยง
ทางดูทางามสิน
มีจีน
คำที่ยินยังน้อยไป
มีอะไรมา เล่าหูก็มีนะครับ นะมีลิซูนะครับเก้าเผ่านะครับเก้าเผ่าของเขานะ
ยิ่งใหญ่ถึงได้วิไล
นะครับอ่า
งาม นางฟ้า องค์ใด แปลงกายลงมา
ครับ อันนี้ได้วัตถุมงคลไปนะครับได้วัตถุมงคลนะครับ อ่าอันนี้
ประคำ
ประคำเป็นของ คะแนนบักเกียวกับพิธีกร
บอกเกลครับผมรู้เรื่องเลยผม
พิธีกรมีหน้าที่อ่านตามหนังสือ
ถามว่า ถ้ามีปัญหายังไม่ถามหัวหน้าได้ดินมั้งนะครับคะแนนนะ
มีห้าทีม
ห้าทีมครับ
ได้ทุกรางวัล
ทุกรางวัลทุก
เอาเริ่มจากรางวัลที่
ชมเชย
ชมเชยก่อน
รางวัลชมเชยมีอยู่สองรางวัล
ได้แก่
แทมทะทะแทมแทมแทม
แถม ไม่ใช่พิธีกรคุ้มเลยนะ เป็นที่ดนตรีด้วย
มาแล้วไหนๆประมาณ
มาแล้วคุ้มเออเออ
รางวัลชมเชย
ได้แก่
ทีม ทีมทีม เดี๋ยวก่อน ทีมเป็นหลวงไม่ไหนครับเป็นหลวง
เจ้าหลวง
เป็นหลวงอยู่นะ
อ่า
ป่าไผ่อยู่ก็ครับ
มาอยู่
ป่าไผ่
มาให้ฟังมาตึ้ง
บ้าน
ทำตะระรำแต้มแต้มทาง
บ้าน กองลม มือ
โม
มือ
โม
มือ
โมอย่าง
สิบครับ
โมสิบครับคะแนนสูสีกัน
ครับผมเปิ้ลบอกบอกคะแนนผมนะครับ
ไหน
ตัวแทนตัวแทนกองลมหมู่สิบครับแล้วก็
แถม
แถมหมู่บ้านหนึ่ง บ้าน บ้าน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 
บ้าน บ้าน
บ้านบ้านเปียงหลวงครับ
เปียงหลวงครับมาไก่จริงๆคะแนนมันเต้ากันหมดเลยนะเนี่ย
แต่นั้นนะ
เออ
แต่เปิ้ลเปิ้ลเขียนมาให้ผมเนี่ย
เปียงหลวงนี่ ลีลาน้อยไปหน่อยนะ
ครับเปิ้ลเปิ้ลบอกเปิ้ลมาเน้นลีลา
อ่า ไม่ได้มาเน้นลีลา
อ่าครับ
เปิดมาร่วมนะครับมาร่วมครับ
ขอขอเชิญตัวแทนของเปียงหลวงครับ
ครับเชิญครับ
อากองลมหมู่สิบ
เชิญครับ อ่าขอบคุณมากๆครับ อันนี้อันนี้มีสองดังลุ่มแหมเขานึกว่าก็ได้กับวัตถุมงคลเนี่ย
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
หักภาษีหน้าที่จ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ ขอบคุณมากครับตบมือให้ทั้งสองทีมนะครับ
ขอเสียงปรบมือครับ แก่บ้าน โอ้ยังมันดักอ่ะ
เต็มตาได้แต่
บ้าน
ใจไปเจอเก้า
กองลมหมู่สองครับ
อ้าวครับมาคะแนนเต่ากันมาเลยนะครับ
เอ็ด เชิญเลยครับ
เชิญครับ
และก็
สรุปว่า
ชนะเลิศได้แก่บ้าน
บ้านได้แก่บ้าน wianghaeng
บ้าน wianghaeng ครับผม
นะครับ อ่าอันนี้ครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับมาเลยมาหมดเลยมาเต้นบนเฮแหมรอบแล้วขอแหมรอบ
มาเป็นยังครับ
ขอแหมรอบกองลม
บ้าน wianghaeng กันเตรียมมาเลย
อ้าว
เอาเลยบ้านไผ่หลำมานี่ของตายแล้วเนี่ย
หนึ่ง สอง สามอ้าว มิวสิก
เพลงเร็วๆเลย
เอาเร็วๆมันมัน
เต็มที่
บัจใจมันมันอ่ะเริ่มมามับเริ่มมามับบัจใจเนอะ อ่ะ กองเชียร์เต้นตัวครับ
เออ ได้รางวัลที่สองเขาว่าเขว่าเขง่าวนะ อันนี้ครับด้วยความร่วมมือของทาง กลุ่มพัฒนาสตรี มีรางวัลบิ๊กแคมนะครับถ้าถ้าถ้าเต้นดีนะ เวลาเวลาต่ำเนี่ยมาเต้นอย่างนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับครับขอบคุณมากครับผมขอขอเสียงปรบมือครับ
อ่าโอเคครับขอเชิญท่านนายกครับเชิญท่านนายกครับ
โอ้โห ขอไปเลยครับเอาละครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะเฮ้อก็มารับรางวัลกันจะไปไหนกันนะ อ๋อมาละ อ่าครับเชิญครับเชิญครับ
อ่า
นายกมอบให้ทาง
ท่านนายก ป้าภัย
ป้าไพก่อนครับป้าไพก่อนครับ
ป้าภัยครับ
ตบมือให้หน่อยครับรางวัลที่สองครับนะฮะ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
บ้านตรงลมหมดบอกว่าเปิ้นบะฮับรางวัลเปิ้นจะมอบเพื่อพวกเลย
มารับรางวัล
อ่านว่าเออฮับนะเออโน่นฮับ
เอาละ เชิญครับเชิญบ้านกล่องลงครับ
กองลงครับขอเสียงปรบมือกับ
เชิญครับ อ่า
อ่าบ้านกองลม
ขอบคุณมากครับ
และ ทีมชนะครับบ้าน wianghaeng ครับเชิญเลยครับ
อ่า และชนะเลิศครับบ้าน wianghaeng ครับบ้านเวียงแหงครับ
บ้าน wianghaeng ครับขอเชิญ
อาเต้นก่อน มาเร็วมาหมดยัง เอามาเต้นแล้วครับ นายนายครับนายครับนายเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ครับ อ่า อ่านี่มอบรางวัลนะครับเชิญทั้งหมดแวดตะลุ่ม
แวดตะลุ่มในแปลกำไทยว่าล้อม
เออ ฮะล้อมล้อมวงเข้าไว้อันนี้ครับ
อ่าล้อม
อย่างน้อยเข้าวิดีโอก็ยังดีเลย นะครับ ตบมือให้เป็นเกียรติหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะ อันนี้ได้รับความร่วมมือทุกทุกครั้งเลยนะครับที่จัดงานนะฮะบอกว่างานสตรีงานอย่างต่างๆแม่บ้านนี่ให้ความร่วมมือตลอดเลย
สวดยอดประวัติสวดยอด
สุดยอดนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ก็ผม
ก็ครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับครับที่เป็นเกียรติมอบรางวัล
ครับผม ขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณไอ้กอโดยที่เปิดไฟให้ตลอดเลยนะฮะห้ามปิด
ครับ
โอ้ไม่ใช่ครับ
และเวทีต่อไป
ขอมอบเวทีนี้ให้
ให้กับ ให้กับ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 
นัก